ครับผมสวัสดีครับผมซุปเปอร์กูลนะครับผม koolkool chanel นะครับผมครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งการเฮ็ดตุ้มตักปลา
ซุ่มสักปลาจ้ะ
อ่าเฮ็ดด้วยไม้ไผ่
จ้ะ
ครับนี่คือพิธีการมันเฮ็ดเพิ่นกำลังเหลาอันนี้เหลาอ่าอีหยังแม่ตัวนี้อีหยังเขาเอิ้นหยัง
ตัวนี้เขาเพิ่นว่าเราเราเป็นริ้วจ้ะ
เขาเหลา อ๋อเป็นริ้วมันเนาะ
จ้ะเฮ็ด
โค้งมันหรือจังได
เฮ็ดเป็นริ้วแล้วเพิ่นก็จังค่อยเอาประกอบเป็นโค้งมันจังซี่จ้ะ
อ๋อริ้ว อ๋อครับผมอันนี้นี่คือวิธีการเหลานะครับผมเป็นเหลาเหลาไม้ไผ่เพื่อที่จะไปเอ่อ
จ้ะ ประกอบเป็นโค้งมันจ้ะ
ประกอบประกอบเป็นโค้งมัน
จ้ะ
อ่าแต่แต่ส่วนโค้งนี่คือเหล็กแม่นบ่แม่
จ้ะเพิ่นเอาเหล็กใส่ข้างในจ้ะ
เออมันจะมีเหล็กนี่คือตุ่มตุ่มดักปลานะครับเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดจำนวนหลายบ่
เป็นร้อยสองร้อยสามร้อยพุ่นแล้ว
โอ้นี่ครับนี่เพิ่นเฮ็ด
คันเพิ่นสร้างหลายก็สี่ร้อยห้าร้อยพุ่นติแล้วแต่เพิ่นสิสั่ง
อ่าคนตั้งหลายก็สี่ร้อยห้าร้อยเนาะอืมนี่ครับเราไม่ไม่ไม้ไผ่นี่เขาเอิ้นไม้ไผ่หยังแม่ไม้ไผ่
ไผ่ใหญ่เท่านี่ล่ะจ้ะ
ไม้ไผ่ใหญ่เฮาไปหาซื้อมาเนาะตัวนี้
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
เออชื่อเขาแล้ว
เออ
หาซื้อมาจ้ะ
เอาไปหาซื้อมาไม้ไผ่ใหญ่ไม้ไผ่ใหญ่ไม้ไผ่น้อยนี่มันจะเฮ็ดบ่ดีหรือจังได
เฮ็ดบ่ได้จ้ะย้านมันบาดจ้ะมันคมจ้ะ
อ๋ออันนี้ก็คือจะจะได้เฉพาะเอ่อไม้ไผ่ใหญ่
จ้ะ
อ่านี่ครับเพิ่นเพิ่นเหลาตัวนี้เพิ่นเหลาแล้วเพิ่นก็จะตรงมานี่
จ้ะ
ตรงมานี่ก็เป็นวิธีการเขา
เป็นวิธีที่ประกอบประกอบแล้วจังซั่นคือแล้วจ้ะ
เออ อ๋อ
ที่ตั้งอยู่ข้างหลังนั่นคือแล้วล่ะจ้ะ
อ๋อตั้งอยู่ข้างหลังนี่คือแล้วแล้วบาดนี้
จ้ะ
ตอนตัวนี้คือเขาโค้งบ่พ่อ
จ้ะจ้ะ
โค้ง
พ่อไอ้โค้งเหล็กแม่นบ่
โค้งเล็ก
โค้งเหล็กใส่จักอันครับตุ่มตัวนี้เขาเอิ้นขนาดเท่าไหร่ เป็นขนาดบ่
ใส่ใส่ซี ซีขอบ
อ่าสี่สี่นิ้ว
บอตัวนี้ร้อย ร้อยแปด ร้อยสิบร้อยแปดร้อยสิบ
โค้งโค้งมันจ้ะ
อ๋อโค้งหมายถึงว่าโค้งเส้นผ่าศูนย์กลางแม่นบ่
แม่
จ้ะจ้ะจ้ะ
อ๋อติดเส้น
เม็ดสิบ เม็ดแปด
อ๋ออ๋อครับครับเส้นผ่าศูนย์กลางมัน นะครับเพิ่นนี่นี่คือเพิ่นเอาหลังจากที่แม่เหลาแล้ว
จ้ะ
อ่าเหลาแล้วก็เอามาขึ้นโค้งตัวนี้ขึ้นโค้งก็เป็นโค้งเหล็กนะครับ
จ้ะ
อ่าเป็นเป็นโค้งเหล็กสามอันที่อันอยู่นี่ที่ผมเห็นนะครับ
นี่นี่นี่
อ่าอ๋อยกขึ้นมาเบิ่งพ่ออ๋อนี่เป็นโค้งเหล็กครับนี่
เพิ่นเฮ็ดไว้จ้ะ จ้ะ
โค้งเล็กนี่
นี่นี่โค้งเหล็กเขาเอิ้นว่าโค้ง ครับเหลาแล้วแม่เราเหลาแล้วก็
จ้ะ
เอามาใส่โค้งตัวนี้โค้งตัวนี้ใส่อยู่สามอันเนาะ
สามสี่ที่เอาที่ที่ก็ปาก
อืม ครับกับปากมันบานี้มันแค่นี้มันก็แล้วมันบ่เฮาทักไอ้เสือกใส่แล้วก็
แล้วเอา
นั่งประกอบ
คือแล้วอ่าเอา
เขาถอด
เอา
มาเบิ่งแหน่
ออกมา
หัว
พ่อยกมาเบิ่งแหน่จักอันนึงอ่านี่คือคือ
ถอดมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ประกอบหัว
ที่ที่มันแล้วแล้วนะครับนี่
จ้ะ
อ๋อแล้วแล้วมันก็สิเป็น ซุ่มกักป่า
ซุ่มสักปลาจ้ะ
ตักป่านะครับตักป่า
จ้ะจ้ะ จับปลาก็ว่าได้จ้ะ
เออจับปลาก็ว่าได้นั่นแหละถ้าทางภาคกลางมันก็สิว่า
จับปลาน่ะจ้ะจ้ะจ้ะ
สุ่มจับปลาเนาะเออนั่นแหละนั่นแหละก็เป็นตุ่มจับปลานั่นแหละครับนี่นี่มันก็จะเป็น อ่าโต๊ะโต๊ะข้างข้างล่างมันก็จะมันก็จะแหลมแหลมจังซี่เนาะเพื่อที่จะจับปลาขังปลาครับว่าน้ำแม่น้ำน้ำหยัง
จ้ะจ้ะ
นะครับ
จ้ะ
นำนำขึ้นน้ำมันนี่ละ
อืมครับโอ้มันก็เป็นมันก็เป็นของโบราณเหมือนกันเนาะ
จ้ะ
แม่น
แต่ว่าเฮามาประยุกต์เฮ็ดอ่าในสมัยใหม่คืออุปกรณ์อีหยังมันก็จะเปลี่ยนไปคือมันเป็นเหล็กเป็นหยัง
แม่น โบราณเพิ่นสิสานสานเอาจ้ะ
อื
แต่ว่าเฮาเฮาเฮ็ดใหม่เฮาก็ต้องเอาเอาเหล็กเอาหยังประกอบเอาจ้ะโบราณนี่เพิ่นสิเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิสานสานสานให้มันอันนี้
ม ครับ อืม ครับ ครับโอ้เพิ่นก็จะสานสานมาเป็นจังซี่
ก็เฮ็ด เฮาก็เฮ็ดตามสมัยใหม่นี่ล่ะ
อ่าเฮ็ดตามสมัยใหม่แต่ว่าก็คือมันเป็นอุปกรณ์จับปลาที่โบราณ
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ
แต่ว่าอุปกรณ์การเฮ็ดน่ะมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับจากเดิมก็มีแต่ไม้ไผ่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เออตะกี้เขาเอาหยังเฮ็ดมันบ่มีเหล็กโค้งมันก็จะเป็นไม้ไผ่คือกัน
เพิ่นก็เอาไม้ไผ่นั่นล่ะเฮ็ดแต่ว่าเพิ่นสานน่ะเพิ่นก็สิเอาไม้ไผ่สานสานลงให้มันเฮ็ดเฮ็ดเป็นทรงของของมันเองจ้ะ
ครับ อืม ไม้ไผ่ อ่าเป็นต้งของมันมันจะมันก็จะบ่แข็งแรงสู่ตัวเหล็กเนาะ
จ้ะ จ้ะเฮ็ดเป็นทรงของมันเอง
เออบาดนี้ อ่าสมัยใหม่มามันก็ต้องไต่เหล็กมันก็จะแข็งแรงขึ้นครับแข็งแรงขึ้นโอ้นี่ครับนี่ครับ
สมัยใหม่ <laughs> จ้ะ
เป็นงานเป็นงานฝีมือก็ว่าได้อ่าเพิ่นเฮ็ดทั้ง เราใช้เวลาอันนึงนี่เท่าไหร่พ่อโดนปานใด
ว่าฉันฉันสี่สี่มันก็ได้หมดแล้ว
ครับ
กับหน่วยสิบหน่วยผลแล้ว
อ่าใช้เวลาประมาณ
ครับแนวนี้
เท่าไหร่มือนึงเฮ็ดได้จักอันเอา
มันหนึ่งสิบหน่วย
สิบหน่วย
เนี่ย
โอ้มือนึงนี่สิบหน่วยเอา
ประกอบได้สิบหน่วยจ้ะ
ว่าสิบหน่วย
เออสิบหน่วยก็หลายคือกันเด้
จ้ะ
คันจังสิเพิ่นขายนี่เพิ่นขายทั่วไปขายเท่าไหร่พ่อฮู้บ่
ถ้าขายส่งก็ขายขายร้อยละ
บ่ขายปีกที่เพิ่นขายปีกกันอยู่น่ะ
ขายปีกอันละร้อย
อ๋ออันละร้อยนะครับนี่
อันละร้อย ขายส่งแปดสิบ
อันละร้อยเออ เออนี่ขนาดเท่าไหร่ก็รอบวงมันเส้นผ่าศูนย์กลางมันพอประมาณสี่สิบเส้นเลยบ่ นี่จากนี้มานี่
นี่บ่
อ่าบ่บ่จากนี่วัด ขนาดมาจังซี่นะ
ประมาณสี่บ่
เออนี่วัดขวงไปจังซี่
บ่เคยได้วัดเทื่อ
อืมก็สิประมาณผมเบิ่งแล้วมันก็สิประมาณสามสิบเส้นปากมัน
ประมาณสามสิบสี่สิบเหมือนกัน แม่นประมาณนั้นแหละ
เออปากมันตรงตรงที่ตรงตรงที่ไม้ไผ่แหลมๆนี่นะครับตัวนี้นะครับอ่านี่คือ
จ้ะ
เอ่อเป็น อันนี้นะครับ ตัวนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดกันอยู่ โอ้บ่แม่นเฮ็ดเบิดบ้านบ่แม่ตัวนี้
เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดเบิดบ้านบ่หมู่บ้านเฮานี่
เฮ็ดบ้าน
ปกติเพิ่นก็เฮ็ดเบิดบ้านล่ะค่ะ
โอ้
ก็ผู้เฮ็ดผู้บ่เฮ็ด
นี่เป็นอาชีพหมู่บ้านเลยนะครับบ้านหนองทม
จ้ะ จ้ะ
ตำบลหนองหัวช้างอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับนี่ครับของดีศรีสะเกษหลายครับ
เพิ่นก็เฮ็ดเป็นหมู่บ้านเลย
นี่ ครับผมเฮ็ดเอ่อทั้งหมู่บ้านนี่ก็อู้หลายร้อยหลังคาบ่ แม่
โอ้ยบ่แม่น
หลายบ่
สองสองร้อย
สองร้อยกว่าแล้วบ่จ้ะ
โอ้ยบ้านใหญ่นะครับบ้านหนองทมนี่คือสองร้อยกว่าหลังคาเรือนนะครับเพิ่นเฮ็ดจังซี่เป็นรายได้เสริมหรือเป็นรายได้หลักก็ได้ว่าได้แม่นบ่แม่
จ้ะ แม่นจ้ะแม่น
อืมหลังจากเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าแล้วเพิ่นก็ยังมี เอ่อช่วงนี้ช่วงนี้เพิ่นก็จะเป็นจังซี่แล้วก็จะมีหยังแหน่
จ้ะช่วงช่วงนี้ก็เป็นจั่งซี้แล้วก็เป็นกระสังจ้ะ
ครับ กระช่างปลา
เป็นกระสังแล้วก็เป็นรอบ
ลอบจับปลาอีก
จ้ะเป็นรอบจับปลา
ครับ แล้วก็มีหยังอีกที่เฮ็ด
ช่วงนี้บัดนี้คันนาคันนาหน้าเพิ่นก็เฮ็ดเบ็ดจ้ะ
โอ้หน้าฝนหน้าหน้าก็คือเฮ็ดเบ็ด
จ้ะ จ้ะ
เฮ็ดเบ็ดเป็นขั้นเป็นอันนั้นขายคือกัน
จ้ะประกอบแล้วเรียบร้อยพร้อมใส่จ้ะ
อ๋อ นี่ครับนี่เป็นเบิดบ้านครับสองร้อยกว่าหลังคาเรือนนะครับที่เพิ่นเฮ็ด
จ้ะ
ถือว่าเป็นรายได้หลักของหมู่บ้านนะครับผม
แม่นจ้ะ
ก็เป็นถือว่าอาชีพอาชีพ อ่าร่วมกันเฮ็ดบ่แม่นร่วมกันเฮ็ดครับเฮ็ดไผเฮ็ดมันนั่นล่ะแต่ว่าในหมู่บ้านนี่เพิ่นเฮ็ดแบบเดียวกันนี่เกือบทุกหลัง
เพิ่นก็มีเฒ่าแก่ในบ้านนี่เพิ่นก็รับเอาไปจ้ะ
อ๋อเพิ่นก็จะมีคนอยู่ในบ้านนี่ล่ะมารับ
จ้ะ
รับไปขายต่ออีกเทื่อนึงนะครับผมมันก็มีอ่า
จ้ะ
มีทางกระจายสินค้าออกไปนะครับเพราะว่าพ่อค้าคน อ่าคนกลางที่มารับซื้อก็อยู่ในบ้านเฮาเนาะแม่เนาะอ่าเพิ่นก็รับซื้อเบิดเฮ็ดมาเท่าใดเพิ่นก็รับซื้อไปเพิ่นก็มีออเดอร์มาให้นะครับนี่
จ้ะจ้ะ
อ่านี่คืออ่าบ้าน
บ้านหนองทุ่มจ้ะ
หนองทม อ่าตำบลหนองหัวช้างครับอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับ แบบหลายนะครับของอ่าของดีศรีสะเกษยังบ่เบิดอ่าเดี๋ยวซุปเปอร์กูลจะไปตามอ่าเก็บภาพมาให้ เอฟ ซี มาให้ อ่าแฟนๆช่อง koolkool chanel ได้เบิ่งวิถีชีวิตครับมันเป็นวิถีชีวิตนะครับผมนี่เป็นเฮ็ดเมิดบ้านครับผม อ่าครับเบิ่งแล้วถือว่าคลิปนี้ อ่ามีประโยชน์หรือว่ามีสาระความรู้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม koolkool chanel ครับผมซุปเปอร์กูลนะครับผมอ่าขอบพระคุณอ่าท่านที่ติดตามอ่ากดติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ท่านที่ยังบ่ท่านกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับสำหรับมื้อนี้ครับผมซุปเปอร์กูลครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม